สวัสดีค่ะ Passion สไตล์บ้านๆนะคะ วันนี้ พามาชมบอนสีนะคะ ที่เลี้ยงไว้ในบ้าน เป็นบอนสีนำเข้านะคะ New Wave กัดสีสวยมากเลยนะคะ สีส้มมากขอบใบเหลืองๆ ตัวนี้ Strawberry Star นะคะ ต้นเล็กเลย ก็กัดสีสีชมพูสวยมากเลยนะคะ บอนนำเข้าอีกตัวนะคะ เหลืองบุษราคำนะคะ หรือ Yellow Blossom นะคะ ใบสีเหลือง กับสีแดงตรงกลางนะคะ สีชมพูเข้มนะคะ ค่อนไปสีแดง นี่เป็นม่วงมงคลนะคะเบบี้นะคะ ต้นเล็กๆ ราคาแรงพอสมควร ไก่ตัวงามนะคะ ยังต้นเล็กอยู่เลย นางไหมนะคะ ก็พอมีกับเขาอยู่บ้าง นางไหมป้าย สวยๆมีอยู่สองต้น ต้นที่สาม ยังเล็กอยู่นะคะ ต้นที่สาม ต้นนี้ ดาบฟ้าฟื้นนะคะ ยังเล็กอยู่เลย ดาบฟ้าฟื้นนะคะ โตละ นี่แยกมานะคะ มี กระถางละหนึ่งใบ ดาฟ้าฟื้นนะคะ เป็นบ่อนเก่า ดาฟ้าฟื้นนี่อยู่ในตับขุนแผนนะคะ มาดูกันต่อนะคะ บอนนำเข้าอีกตัวนะคะ บับเบิ้ล เริ่มกับสีแดงหน่อยๆละ บับเบิ้ล อืม มาเจอใบใหญ่ๆเลยนะคะ นกกระทา ใบใหญ่มาก ใหญ่กว่ามือนะคะ ก็สีชมพู ลูกไม้ป่ากันดำ อันนี้ซื้อหัวมานะคะ นี่ตระกูลพวกนี้ไม้ ซื้อหัวมา อันนี้ร่อนทองนะคะ ซื้อหัวมาเพาะ ซื้อเป็นหัวหัวนะคะ ช้างเผือกใบบัว ช้างเผือกใบบัวใบก็ใหญ่มากเลย ต่อไป มีถุงเงินถุงทองนะคะ แดงวัว กวักโพเงินนะคะ กวักโพเงิน นี่เป็นไม้พวกซื้อหัวมันทั้งนั้นนะ กวนอู กวนอูมีอยู่สองสามต้นนะคะ กวนอู มีกวนอูอีกต้นหนึ่ง อุ๊ย สีใบเข้ม แดงจัดสวยมากนะคะ อันนี้กวนอิมนะคะ กวนอิมใบใหญ่ๆมากเลย ใหญ่กว่ามือนะคะ กวนอิม ชมพูอันดามัน ไปซื้อหัวมาทั้งนั้นนะคะ ช้างเผือกใบบัว ตัวนี้ผีเสื้อ ผีเสื้อ มีดาบฟ้าฟื้นอีกต้นหนึ่งนะคะ ดาบฟ้าฟื้น ปาเตะนะคะ ซื้อหัวมาเหมือนกัน แต่กอเยอะมากเลยมีหลายต้น นี่ โอสุภราชนะ ต้นนี้นี่คือยังไม่แน่ใจเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นนางพริ้ว แต่มีคนบอกมาว่าเป็นพระนารายณ์นะคะ ยังไม่มั่นใจเลย ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะว่า เป็นนางพริ้ว หรือ พระนารายณ์จริงๆ คือ ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะคะ บอนอยู่ในบ้านตัวเองนะคะ ซื้อมานานแล้วเหมือนกัน แยกไว้หลายต้นเหมือนกันนะคะ ตอนแรกมีคนบอกมาว่าเป็นนางพริ้วนะคะ แล้วคราวหลังมีคนมาเห็นอีกบอกว่าเป็นพระนารายณ์ คือ ก็ยังไม่มั่นใจเลยนะคะว่าตกลงเป็นนางพริ้วหรือพระนารายณ์นะคะดูใบชัดๆ ใครรู้คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะคือไม่ทราบจริงๆว่าเป็น นางพลิ้วหรือพระนารายณ์ดูใบนะคะ ใบสีเขียว ออกน้ำตาลหน่อยนะ เส้นใบสีแดง นี่ไก่ตัวงามนะคะ มีสามใบ นี่ใบเขาเริ่มแก่ละตอนใบเขาออกมาใหม่ๆมันจะเป็นสีส้มสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คือใบเขาเริ่มแก่แล้ว ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำ เยอะมากเลยนะคะไม้ป่าก้านดำได้มา มีเสน่ห์จันทร์กับเขาบ้างนิดหน่อยนะคะ เสน่ห์จันทร์อันนี้แดงโกเมน เสน่ห์จันทร์ขาวก็มีเพิ่งได้มานะคะเหี่ยวเลย กรอบเงินกรอบทองนะคะ กระแสบอนสีมาแรงนะคะ ก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ ไม้เก่าๆนะคะเลี้ยงไว้นานละ หกหลงนะคะก็หกหลงที่บ้าน เจ้าของไกเซอร์ เจ้าของเดนมาร์กนะคะ อีเหนาอีเหนาตรงนี้ได้แดดนะคะจะออกสีเขียวๆหน่อยนึง สาวน้อยปะแป้งนะคะ น้อยปะแป้งก็ใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดูอีเหนาอีกกอหนึ่งนะคะ อีเหนาอีกกอหนึ่งคือ เลี้ยงไว้ในร่มนะคะ เลี้ยงไว้ในร่มคือเขาจะขาวมากๆเลย นี่ค่ะ อีเหนาต้นนี้อยู่ในร่มกับพวกไม้มงคลนะคะ ใบใหญ่มากดูเทียบขนาดมือ ขนาดมือของแอดคือมือใหญ่มากนะคะเป็นคนมือใหญ่มากอยู่แล้ว แต่ดูขนาดใบของอีเหนา สวยมากๆเลยนะคะตอนนี้คือเราเลี้ยงในร่มนะคะ อยู่ใน อยู่กับพวกไม้มงคลนะคะพวกอโกนิมาเนี่ยค่ะ ดูใบของเขาสวยมากๆเลยนะคะก้อนนี้เลี้ยงในร่ม นะคะ อีเหนากอนี้นะคะคืออยู่ในร่มเลยค่ะ สีเขาจะขาว ขาวสวยมากๆเลยนะคะดูอีเหนากอนี้ ดู ดูนะคะถ่ายไกลๆให้ดู สวยมากๆเลยค่ะอีเหนา อีเหนากอนี้ เดี๋ยวเราไปดูฮกหลงที่อยู่แดดนะคะสีก็ ต่างกันนะคะเหมือนสีเขาจะดูเข้มๆขึ้นนะคะไม่ชมพูอ่อนเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ค่ะ เรามาดูฮกหลงต้นนี้นะคะฮกหลงต้นนี้อยู่ แดดน้อยๆค่ะดู ติดกับพวกชนชมนะคะ นี่พุทธรักษาด่าง นะ เรามาดู นี่ฮกหลงตอนนี้นะคะดูสีเขา สีเขาจะชมพูเข้มนะคะเขียวเยอะแต่ตรงสีชมพูเขาคือ จะเข้มเลยนะคะ สีเข้มมากๆเลยตรงที่เขากัดชมพูคือชมพูเข้มเลย ถึงจะมีสีเขียวเยอะแต่ตรงที่กัดสีชมพูนี่คือจะเป็น ชมพูเข้มเลยนะคะที่ได้แดด อันนี้ได้แดดเยอะมากค่ะ ได้แดดช่วงบ่ายเยอะมากแดดส่องมานะคะช่วงบ่าย ดูสีเทียบตัวหกหลงที่โดนแดดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูฮกหลงที่ไม่โดนแดดกัน โดนอยู่นะคะโดนนิดหน่อย เนี่ยค่ะ เรามาดูฮกหลงที่ อยู่ในร่มนะคะร่มหน่อยๆเข้ม แบบนี้เลยนะ ดูอีกฝั่งนึงนะคะ บอนสีเยอะมาก ต้นไม้ที่บ้าน เยอะมาก อันนี้อยู่ใต้ร่มไม้นะคะนี่ลูกไม้ป่ากันดำ นี่คือใบเขาแก่แล้วนะคะเขาเลย เงินถุงทอง โอ้ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะนี่เจ้ากรุงไกเซอร์อยู่ใต้ร่มไม้นะคะสีจะเป็นแบบนี้ ใต้ร่มไม้สีจะ เขียวเข้มๆหน่อยนะคะ นี่เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะอยู่ในร่ม บอนสีที่บ้านนะ มีกับเขาบ้างนะคะบอนสี คลิปนี้ก็พาชมบอนสีในบ้านนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไป